One, two, three, four.
อืมยอดผักบุ้งนะคะ ได้น้ำฝนนะคะ หลังจากฝนตกเขาก็จะชูยอดแบบน่ากินมากเลยนะคะ
ตรงนั้น
อันนี้คือทุ่งนาหลังบ้านนะคะ
ได้เอากรรไกรมาไหม
เออ ไม่ได้เอากรรไกรมา เด็ดกับมือเนี่ยค่ะ
เอากรรไกรดิ
หาดอกยอดผักบุ้งค่ะ บ้านเรานะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ อืม ลูกสาวก็จะตัดนะคะ ตัดยอด ดูยอดสวยๆนะลูกนะ
ข้างหลังเราอีกนั่นเลย
เต็มเลย อ่า เก็บผักบุ้งค่ะมันก็จะแตกยอดมาแบบนี
ถึงตาแม่
้ นี่มัน
ตัดแล้วนะฮะ
เรา เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ
ไปช่วยเลยช่วยเลยแม่
นี่นะ เก็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันค่ะ อันนี้หลังบ้านนะคะ
เต็มเลย
หลังบ้านย่า
อันนี้ ยาวๆเลย
อืม
อืม
นี่นะคะ เด็ดเอากับมือก็ได้นะคะ นี่ ดังดันแบบ
เด็ดง่าย
กรวบกรวบกรวบเลยนะคะ
มันกรอบ เด็ดได้ แตกใหม่ๆ
จะล้างผักบุ้งกันนะคะ
ได้เวลาเอาลงน้ำเลยนะจ๊ะเทเลยนะจ๊ะ
ไม่ค่ะ เอาลงทีละน้อย
เออ นี่คือที่แม่ล้างเสร็จแล้ว อันนั้นยังล้างไม่เสร็จ น้องผักบุ้งแล้ว
ย่าก็จะผัดผักบุ้งให้เรานะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกครัวคุณย่านะคะ แบบว่าเราอยู่ เมืองนอกเหมือนกันค่ะ นอกเขตเทศบาล ค่ะ หน้าตาย่าผัดให้เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากินกันนะคะ กินค่ะ
นักชิม
อืม
อร่อย
โอเคผ่านค่ะ